ชีวิต ว่าไง
ครับอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องของ
เอาไม่เอาจาวปลวกมาเหรอ
คุณสมบัติของจาวปลวกนะฮะ
จาวปลวกอะ
ครับ
จาวปลวกก็เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ดิ มันชอบกินไม้ใช่ไหมล่ะ กินไม้กัดไม้ทำลายบ้าน คนก็เกลียด จริงๆของอะไรในโลกมันมีทั้งสิ่งดีและไม่ดีนั่นแหละ จาวปลวก มันมีคุณสมบัติพิเศษในตัวมันมี ไอเขาเรียกว่าแบคทีเรียในตัวมันในการที่จะย่อย เซลลูโลสใช่ไหม เขาเรียกว่าโปรโตซัว นะที่อยู่ในจาวปลวกน้ำย่อยมันนะ ทีนี้โปรโตซัวหรือจาวปลวกเวลามันมาสร้างรังเหมือนกับ ผึ้งมาสร้างรังให้ลูกอ่อนก็เหมือนกัน มันก็สร้างรังให้ลูกอ่อนมันอยู่ ก็จะเป็นขาวๆเราเรียกว่าจาวปลวกอยู่ในโพรงดิน มันก็วางไข่ แล้วไอ้ลูกปลวกตัวเล็กเป็นไข่มันก็จะออกมาเป็นตัวเล็กๆมันในจาวปลวกมันก็จะ มีราเรียกว่าราไมคอไรซา เกิดเชื้อราไมคอไรซาจากจาวปลวกที่น้ำลายหรือรังมันสร้างขึ้นมา ไอ้ไมคอไรซามันเป็นประโยชน์ต่อพืชคือไปช่วย เขาเรียกว่ามันช่วยปลายรากฝอยของพืช ให้พืช มันดูดกินอาหารดีแล้วก็ทำให้รากพืชแข็งแรงอันนี้คือประโยชน์ชัดๆเลย เราก็เลยต้องมาเพาะเลี้ยง ไอ้เจ้าปลวกเอามาเพื่อกสิกรรม นะ ในเมื่อมันย่อยดีๆเราก็มาย่อยเซลลูโลสย่อยขยะเปียกย่อยอินทรีย์วัตถุ มันก็จะผุ แล้วกลายเป็น ปุ๋ยบำรุงรากพืช ก็เลยเอาประโยชน์ตรงนี้นะ แต่ชาวบ้านทั่วไปเขาก็บอกมันมีโทษแต่เรามองในเชิงกสิกรรมมันเป็นประโยชน์ เพราะว่าจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชมันจะมีอยู่5ตัวก็เรียกว่าเบญจคุณจุลินทรีย์ในกลุ่มเบญจคุณก็คือมีคุณ5อย่าง5ชนิด จาวปลวกก็เป็น EM ตัวหนึ่ง EM ก็คือ Effective Microorganism คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเพื่อการกสิกรรม จุลินทรีย์เบญจคุณ5ตัวก็มี1จาวปลวก เห็นไหม1จาวปลวก2จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือเชื้อราหรือเชื้อโรโดแบคเตอร์ ตัวที่3ก็คือขุยไผ่นะฮะขุยไผ่ส่วนใหญ่ขุยไผ่ก็จะมี คุณสมบัติในการที่ว่า ช่วยดินฟูนะดินดี จาวปลวกสังเคราะห์แสงขุยไผ่ ไตรโคเดอร์มาราเขียวในการปราบราร้ายต่างๆแล้วก็บาซิลัสนะครับเพราะนั้นในเมื่อจาวปลวกมันก็เป็นหนึ่งในเบญจคุณ จุลินทรีย์ที่มีคุณ5อย่างแล้วก็มันเป็นสุดยอดของการย่อยนะสุดยอดของการย่อยก็เลยมาย่อยขยะนะครับพอย่อยแล้วมันจะเป็นกรด แล้วก็ถือว่าขยะ เปียกในครัวเรือนเนี่ย มันมีข้าวเป็นหลักนะเพราะคนไทยกินข้าว แป้ง มันก็จะเป็นอาหารจาวปลวกเมื่อจาวปลวกมันกินข้าวกินแป้งมันก็จะ ปลดปล่อยกรดออกมา กรดนี่เป็นกรดชีวภาพ เมื่อมันได้กรดค่า pH ประมาณ 3.7 3.9 ประมาณนี้ มันก็เปรี้ยวจัด เมื่อมันเปรี้ยวเราก็เอาขยะเปียก เอาไปราดหญ้าหญ้าก็ตาย เอาไปราดดินนะราดใบไม้กองดินกองปุ๋ยมันก็จะย่อยสลายได้เร็ว นะครับ เราก็จะเอามา ทำกสิกรรมมาทำแปลงมาคลุกดินมาเตรียมดิน นะสารพัดแล้วก็ทำได้ตรงนี้ ตรงนี้การเพาะเลี้ยงจาวปลวกหนึ่งเราเอา รังปลวกข้างในมันที่เราจาวปลวกมาเพาะเลี้ยงมีสองแบบ แบบแห้งกับแบบน้ำนะครับ เป้าหมายต่างกัน ถ้าแบบน้ำนี่คือพร้อมใช้ ถ้าแบบแห้งนี่พร้อมเก็บได้นาน เหมือนมาม่านี่แหละ เหมือนไอ้ อาหารกึ่งสำเร็จรูป แต่แห้งเก็บได้นานพอละลายน้ำมันก็พร้อมกินไง นะ เอาแบบน้ำ ถ้าแบบน้ำก็คือเอาจาวปลวกมาคลุกกับข้าวหุงสุก นะครับ บ่มดูเชื้อโดยการคลุกเข้ากัน สัดส่วนนั้นไม่มีเกณฑ์ แต่ถ้าใส่จาวปลวกเยอะมันก็ดี เช่นเอาจาวปลวกมาสักขันหนึ่ง หรือประมาณลิตรหนึ่ง หรือครึ่งลิตรก็ได้ แล้วก็หุงข้าวสุกประมาณสัก ข้าวสุกชั่งน้ำหนักข้าวหุงสุกนะ ประมาณสัก2 กิโลก็ได้ เอามาคลุกเข้ากัน แล้วก็เอาใส่ถังพลาสติก ปิดฝาตากแดดไว้สัก3 วัน ถ้าเชื้อจาวปลวกมันแข็งแรงมันจะกลิ่นหอมคล้ายข้าวหมาก แล้วก็จะมีราขาวเกิดขึ้น เราก็จะได้เขาเรียกว่าสตาร์ทเชื้อ สตาร์ทเชื้อ พอสตาร์ทเชื้อได้แล้วมันก็จะมี2ทางคือ1จะทำน้ำหรือ2จะทำแบบแห้ง จะทำแบบน้ำก็เอาน้ำเติมเลย โดยการค่อยๆเติม เติมครั้งแรกก็เติมประมาณสัก ท่วมฝ่ามือหรือท่วมหลังมือ นะหลังจากให้เลี้ยงข้าวไปแล้ว3 วันนี่ก็เริ่มใส่น้ำ แล้วคนกระตุ้นตากแดดต่อไปอีกประมาณ7 วัน ให้น้ำที่เติมไปนั้นมีเชื้อเดินในน้ำก็จะขึ้นฝ้าขาว จากนั้นก็เติมน้ำไปได้เรื่อยนะครับ แต่เติมครั้งละน้อย ในการลักษณะของการเพิ่มเท่าตัว เช่นข้าวกับจาวปลวก1 ลิตร พอจะเติมน้ำหลัง3 วันก็เติมน้ำ1 ลิตร พอผ่านไป7 วัน ก็เติมน้ำได้อีก2 ลิตร ผ่านไปอีก7 วันก็เติมน้ำได้อีก4 ลิตรอย่างเงี้ยแต่เมื่อเติมน้ำไปเรื่อยๆนั้น ก็จะต้องเติมข้าวให้มันมีปริมาณประมาณ 10% ของภาชนะของปริมาตรที่รวมกัน นะแบบนี้ เราก็จะได้ประมาณปริมาณน้ำ จาวปลวกเยอะๆๆขึ้นไปเรื่อย ต่อไปการทำแบบแห้ง ถ้าทำแบบแห้งเห็นเชื้อเดินแล้วเราก็เอาผงแห้งมาใส่ อาหารแห้งที่ใส่ก็จะมีรำกับปลายข้าว ปลายข้าวมาสัก3 ส่วนรำสัก1 ส่วนเป็นรำละเอียดนะครับคลุกเข้ากันแล้วก็เอา ผงจาวปลวกเลยก็ได้ไปคลุก หรือจะเอาข้าวที่มันมีเชื้อเดินดีแล้วก็ได้ไปคลุก ข้าวที่เราบ่มไว้ ข้าวหุงสุกกับจาวปลวก คลุกคลุกคลุกเข้ากันแล้วให้มีความชื้น 60% ถ้ามันชื้นไม่พอก็ต้องใส่น้ำนิดนึง พอปั้นเป็นก้อนได้จากนั้นก็เอาไปห่อในผ้าที่มันโปร่งก็อย่างเช่นผ้ามุ้งไนล่อนที่ สีฟ้านะครับห่อเสร็จก็ไป อบตากแดด อบตากแดดอีกประมาณสัก3 วัน 5 วันพอเชื้อในก้อนข้าวที่มันหอม แข็ง มันแข็งมันเริ่มเป็นใยมันเริ่มเดินเชื้อขาวแล้วก็เอาไปน็อกเอามาน็อกก็คือการ สะบัดเอาความชื้นออกไล่ความชื้นออกตากแดดนะฮะ มันก็จะแห้งแล้วก็ไปทุบไปป่น แล้วก็ไปใส่ถุงพลาสติกนะครับรัดหนังยางไว้ หรือจะซีลก็ได้ ก็เก็บไว้ได้ชั่วนาตาปี เพราะว่าผงแห้งมันมีเชื้อแต่เชื้อยังไม่เดินเชื้อเขาจะเดินอีกทีก็ต่อเมื่อได้น้ำเพราะฉะนั้นถ้าเอาผงแห้งไปใช้คือเอาไปย่อยขยะเลยก็ได้หรือจะเอาไป ผสมข้าวแล้วก็ใส่น้ำมันก็จะกลายมาเป็นแบบน้ำประโยชน์การใช้จอปลวกนะครับถ้าเป็นแบบน้ำแล้วนี่เราก็1เอาไปย่อยขยะก็ได้2เอาไปผสมน้ำสัก1:20น้ำเปล่านะครับลดพืชผักได้ตั้งแต่ทรงพุ่มจนถึงราก นะครับไปย่อยขยะไปทำปุ๋ยหมัก นะนี่คือประโยชน์แบบน้ำถ้าแบบแห้งก็ง่ายต่อการพกพาและการเก็บไว้ได้นานชั่วนาตาปี และใช้แบบแห้งก็เอาไปคลุกข้าวแล้วก็ไปใส่น้ำมันจะกลายเป็นแบบน้ำนะครับก็ใช้เหมือนแบบน้ำทั่วกัน ใช้ย่อยขยะใช้ในการผสมน้ำรดพืชผัก ใช้ทำกองปุ๋ยหมัก ทีนี้ขยะเปียกเมื่อได้ขยะเปียกแล้วนะครับจะเอาไปใช้ก็ เราก็ไม่ต้องเอาไปหมดนะครับเหลือไว้สัก1 ใน 3ของถังหรือ1 ใน 4ของถังเชื้อมันก็จะเดินต่อเพราะฉะนั้นการเก็บเชื้อเจ้าปลวกหรือใช้เจ้าปลวกนั้นจะใช้ได้ไปเรื่อยๆโดยไม่มีวันหมดถ้าเลี้ยงเชื้อเป็น ก็ไม่ต้องไปขุดรังปลวกเจ้าปลวกใหม่มาอีกเลยเพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่า มันเป็นการทำลายมันไม่ใช่ทำลายเราเอาเชื้อเข้ามา อาจจะเป็นปลวกล้างรังก็ได้ที่มันตัวมันไปหมดแล้วเหมือนรังผึ้งล้างรังที่เอามาทำขี้ผึ้ง นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อกสิกรรม ลดต้นทุน เพราะขยะเปียกมันเต็มบ้านเต็มเมืองนะที่ใดมีคนที่นั่นมีขยะแล้วก็เอาตัวจุลินทรีย์ตัวนี้มาดำเนินการย่อยขยะเปียกแล้วไปคลุกดินหมักดินมันก็จะได้กองดินกองปุ๋ยหมักแทนที่ต้องไปขนขี้วัวขี้ควายมูลสัตว์แล้วก็ไม่ต้องไอ้เคมีเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็ดีกว่ามูลสัตว์ด้วยที่ว่าไอ้ขยะเปียกก็คือสิ่งอาหารที่ คนกินแต่มันยังไม่ผ่านคน ส่วนจุลินทรีย์เราไปคัดสรรมาใส่มันไม่ใช่จุลินทรีย์คนแต่มันเป็นจุลินทรีย์จอมปลวกมันก็ดีกว่าเอามูลคนไปทำหรือเอาปุ๋ยคอกไปทำเพราะปุ๋ยคอกก็คือจุลินทรีย์ของสัตว์ตัวนั้นที่มันอยู่ในลำไส้มันออกมา แต่ถ้าเป็นขยะเปียกนี่จุลินทรีย์เราคัดสรรก็คือเอาจอปลวกมาย่อยเพราะฉะนั้นจอปลวกมันมีประโยชน์ต่อรากพืชมากกว่าจุลินทรีย์จากคนมากกว่าจุลินทรีย์จากสัตว์ ก็มันจะเป็นทางตรงกว่าแล้วก็ไม่ต้องไปอ้อมให้สัตว์กินแล้วก็ถ่ายมูลแล้วก็เอามูลสัตว์มาทำปุ๋ย มูลสัตว์นี่มันก็มีสิ่งปฏิกูลเจือปนที่มันไม่พึงประสงค์เช่นกลิ่นหรือไม่ก็หมัดเห็บที่มันอยู่ในมูลสัตว์แล้วก็พยาธิ แล้วก็การเลี้ยงสัตว์ทุกวันนี้ก็ใช้เคมีปนเปื้อนในหัวอาหารสัตว์ สารเร่งเนื้อแดงอันนู้นอันนี้นะก็เคมีภัณฑ์ต่างๆยา ที่รักษาสัตว์เพราะฉะนั้นก็มันก็ไม่ไร้สารซะทีเดียวถ้าทำพืชผักที่มันบริสุทธิ์ ดังนั้นก็เลยการทำปุ๋ยที่เราหาจุลินทรีย์หรือตัวย่อยธรรมชาติมาย่อยขยะเปียกซึ่งมีอยู่ทุกบ้านเป็นต้นทุน0 บาทเพราะเราเป็นของที่ทิ้งในครัวเรือน มันก็โอเคกว่าแล้วก็ดินบ้านไหนก็มีดิน ใบไม้หญ้าบ้านไหนก็มี บ้านไหนเมืองไหนก็มีในประเทศไทย เพราะฉะนั้นก็เอาดินกับหญ้ามารวมกันแล้วก็เอาขยะเปียกที่ผ่านการแช่ด้วยจาวปลวกนี่ราดลงไป มันก็จะทำให้ ได้กองปุ๋ยกองโต นะไม่ต้องซื้อเลยไม่ต้องขนย้ายด้วยทำตรงไหนใช้ตรงนั้นนะครับ ง่ายไม่ต้องยกไปยกมาเสียค่าใช้จ่ายครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจาวปลวกครับสาธุ <laughs>